นี่ฮะรถติด speed boost แบบไม่มี ramp นะฮะใส่ทบ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชเวดากองทุกคนครับผมที่ต้อนรับสู่ช่อง Feeling Rock หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับกับเกม BeamNG.drive Part ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับผม อี พี นี้ครับคุณผู้ชมฮะเราจะมาทำอะไรกันนะครับวันนี้ครับจะมีรถนะครับมาวิ่งด้วยความเร็วสูงนี่เดี๋ยวผมจะแบบว่าขอจำลองการขับไล่ล่ากันก่อนนะเหตุการณ์แรกนะฮะนี่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงแบบไม่เบรกเลยนะฮะแล้วเราจะมีนะฮะนี่ฮะต้นไม้นะฮะเป็นแบบว่าต้นไม้ล้มฝังขวางถนนไว้นะฮะแล้วมีรถพุ่งมาด้วยความเร็วสูงแล้วบวกกับต้นไม้ที่อยู่ขวางถนนเนี่ยสภาพรถแต่ละคันจะเป็นยังไงครับผมเอาละพานี้น่าสนใจครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นไงเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ก่อนที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าใครกดไลค์ให้คลิปนี้ผมบอกเลยว่าขอบพระคุณมากครับผมเป็นกำลังใจดีๆให้กันผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วเราจะได้เจอกันตลอดทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะฮะ เอาละฮะโอ้โหรอบแรกขอเป็นแก๊งแรมโบก่อนเลยฮะโอ้โห มาแต่จะมันจะจี้กว่ากันมา โอ้โหเปิดด้วยแก๊งแรมโบฮะ อ่าความเร็วสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ อุ้ย การสีเขียวไปแล้ว ไปอยู่ไปเลยอะตำรวจโอ้ย เอ้ยสีแดงเบาๆอะ โอ้โห เอาไปชนกันอีกอะ โอ้โหควันสีเขียวหนักสุดละ โอ้โห ไปต่อไม่ได้นะฮะรอย่นแล้วฮะ นี่คือกระบวนการของแก๊งแรมโบนะครับผม ดูสีแดง <laughs> หน้ายุ่แต่ยังไปต่อได้ฮะ โอ้โห ส่วนนี้ฮะแรมโบตำรวจ แหมยังซิ่งไม่อยู่ถึงแม้จะมีควันขึ้นก็ตามเถอะ มันช่างเฟี้ยวซะจริง นั่นไง นี่รถแดกคุณปู่ติดโทโบนะฮะ ไม่ต้องใส่ speed ปกติก็แรงอยู่แล้วแต่เราจะเพิ่มความแรงด้วยการใส่ speed นะ ไปเลยจ้าต้นไม้จะเอาอยู่หรือไม่เออดูฮะ เฮ้ย กระจายอุ้ยเออเออ รุนแรงจัดนะแม่ไฟนี่ลุกโชติช่วงเครื่องเลยฮะ โอ้โหตัวคน อยู่ในทุ่งดอกไม้เรียบร้อยฮะ อ่าคันที่ทุกคนชอบนะฮะไม่รู้ชอบหรือเปล่าแต่ผมชอบแน่ๆนี่เปิดไฟไซเรนด้วยวุ้นวุ้นมันแรงเลยใส่โทโบไปเลย น่าชะงักจ้ะอุ้ย ไปไหนอะ <laughs> ตัวคนหายเลยอะเมื่อกี้ซิ่งจัดนะคือแบบหน้าแบบว่าตึงเลยอะ โอ้หายไปไหนวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากนะผู้ชม นี่ผมว่าเอาล้อใหญ่ๆหน่อยดีกว่าครับมันจะได้แบบว่า ข้ามได้เพราะล้อใหญ่ใช่ไหมเวลามันเจอต้นไม้น่าจะพอกระโดดได้อยู่นะ เออเมื่อกี้ล้อมันเตี้ยไปฮะน่าจะกระโดดข้ามต้นไม้ได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าแรงกระแทกมันจะขนาดไหนนะครับสำหรับรถกล่อง อ๋อนี่ใส่ในโตนิดนึงนะครับเนี่ยเป็นโอ้โห เอาละถึงจังหวะกระแทกเอียด เฮ้ย บ้าบอ นิ่มๆ <laughs> กำลังจะชมเลยว่ามันเออผลักข้ามได้สวยนิ่มๆ <laughs> หมดการที่กูจะชมหมุนกิ้งตีลังกาเลย เฮ้ยแต่เครื่องยนต์มันยังใช้ได้อยู่นะครับเออ ยังขับได้ดีอยู่ฮะ ล้อใหญ่คือได้เปรียบนะครับเออแก้ว วันนี้ขอเล่นรถคันเล็กๆก่อนกันเลยฮะเดี๋ยวรถใหญ่ๆเดี๋ยวเราเอาไว้ที่หลังนะครับ โมไซค์เลยครับ วาย แซด เอฟ อาร์ หก ครับ มีคนขับอยู่ข้างในนี่ท่านผู้ชมจะได้เจอสัมผัสแบบว่าสมจริงสมจังนะฮะในการขับเออเดี๋ยวปัดเดี๋ยวมันเลื่อนเดี๋ยวมันเลื่อนเดี๋ยวไปขับบนโอ้โหต้องขับบนถนนขับบนดินไม่ได้นะฮะเกมนี้มันสมจริงแม่งปัดเลยอ่ะ เอาแล้วความเร็วสองร้อยถึงเปล่าโอ้โหร้อยได้ร้อยแปดสิบฮะ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ ดูเถอะครับท่านผู้ชมโอ้โห ภาพ เฮียคนนะ คนไปเออพามอเตอร์ไซค์บัสแล้วดูคนเฮ้ slow motion ฮะโอ้โห โอ้โห เออลงไปนอนแช่ในกับพื้นเลยฮะโอ้โห โอ้ โอ้ ภาพถึงกับ <laughs> นี่ในท่าเลยครับเนี่ยท่ามาแล้วฮะเนี่ย <laughs> แหมเลยนิ่งท่าที่สวยเหลือเกินพวกคุณ ส่วนมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องดูครับผมภาพอย่างที่เห็นนะมันจะบักๆเละๆ แหมมัน landing ท่าได้แบบ ท่ายอดฮิตซะด้วย ผมต้องบอกคนดูก่อนนะครับว่ารถเมล์เนี่ยเป็นรถเมล์ส่งนักเรียนที่ต้องบอกว่าอึดมากๆนะครับอึดมากๆแข็งด้วยนะฮะอันนี้ผมว่าไม่น่าเกิดเอฟเฟกต์อะไรมากกับทางแค่นี้ใช่ไหมฮะ ใส่เทอร์โบไปเลยฮะ ไปเลยฮะไปด้วยความเร็วสูงผมว่าไม่น่าเป็นไรกับไอ้ต้นไม้ขวางถนนแค่นี้ เฮ้ย ปู้โอ้ยยางแตกนิดหน่อยไปได้สบายอะ โอ้โห สงสัยผมหยิบมาผิดคันคันนี้ไม่น่าอึดนะฮะโอ้โห เบี้ยวเชีย นี่เลยฮะโอ้โหนี่สายจี๊ดแดกทางตรงฮะมีคนจำลองอยู่ข้างในด้วย มาดูกัน หน้าคนจะโยกแค่ไหนฮะโอ้โหซิ่งจัดซิ่งจัดแดกแดก อ๋อ เอาละ ความเร็วสองร้อยกว่าครับ ตุ๊ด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  ล้อหน้าดุนมาอยู่ข้างบนเฮ้ยโอ้ยคนจับหลังคาอย่างแน่นนะโอ้โหเก่งมากเก่งมากเฮ้ยเอ้ย ตีลังกาภาพสวยๆวิ่ง เออ ลงสวนดอกไม้ไปเลยฮะโอ้โหเออ แม่ ภาพเรื่องสวยสดงดงามมากครับ นั่นแน่ เครื่องมันยังเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย จี ที สองพันห้า โอ้โหรถที่เสียงเพราะที่สุดของผมไม่ได้จับนานมากคันนี้ โอ้ย โอ้โหไม่ได้จับนานมากฮะ ไม่ได้จับนานมาก เอ้ย เอ้ย โอ้ยชนเต็มเต็ม โอ้ยนี่มันงองัดไส้ข้างในออกมานี่หว่า ล้อใหญ่ๆอย่างนี้สบายฮะ อ่ะเดี๋ยวมีคนจำลองข้างในให้ด้วยฮะโอ้ โห ทำไมมันรถมันพยศจังวะ โอ้ปัดหน้าดูเลยฮะล้อใหญ่คาดสบายครับ ดูฮะ ผมว่าแทบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยฮะกับไอ้ต้นไม้ที่ขวางถนนอย่างนี้ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอุ้ยสบายนิ่มๆฮะ ว้าว เออมันจะมาเหินเนินเนี่ยนะฮะโอ้ย ต้นไม้ไม่มีผลแต่เนินมีผลครับ ทุกคนจำรถคันนี้ได้ไหมฮะคาเมสนี่รถบรรทุกติด speed boost speed boost ที่โหดที่สุดนะฮะ อันนี้เขาแบบไม่มี ramp ข้างหน้าก่อนนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะดูว่าจะผ่านยังไงนะ วิว เร็วมากนะครับความเร็วสามร้อย สี่ร้อยเลยทีเดียวเชียวฮะไต่โทโบ ดู เอ้ย มีผลแต่ช่วงล่างฮะโอ้โหมันทำหน้าทิ่มไปเลยฮะโอ้โห ปิวแบบนี้ก็มองไม่เห็นสิครับ โอ้ยนี่นี่หัวมาอยู่นี่ โอ้โห ไวมากนี่เอาแบบมีแรมเลยครับผมจะดูว่ามันจะงัดต้นไม้ได้ไหมนี่แหลมมากเลยนะนี่นี่ขอลองดูผมอยากจะรู้จะทิ่มต้นไม้ได้ไหมไหนๆก็เอาต้นไม้มาละ อยากให้เห็นคาตาสักหน่อยฮะ ขอแบบงัดต้นไม้แบบต้นไม้กระเด็นเลยได้ไหม เอาละมาดูกันฮะมันจะงัดต้นไม้ได้ไหม ขอดูแบบเน้นๆนะ เฮ้ย ปุ้ง <laughs> ต้นไม้โคตรแข็ง โอ้แม่เจ้า โอ้โห สภาพเครื่องแบบว่าไม่มีชิ้นดีเลยฮะเออ โอ้โห โทโบติดมากับไอตัวเครื่องไอตัวโครงเลยฮะ โอ้โห ไฟไหม้ลุกโชนอยู่นี่ ถังน้ำมัน โอ้โหดูล้อ <laughs> กิ่งมาถึงนี่เลยเวน โอ้ล้อกิ้งไกลมากอะ สมจริงจัดเกมบ้าเกมบอลอะไรครับเนี่ย โอ้โหพูดถึงที่มีแรมชนหน้าผมก็ลืมนึกถึงคันนี้ไม่ได้เลยฮะนี่ เอาละฮะแต่เป็นรถเก๋งนะฮะ ผมไม่ได้เล่นนานมากไอ้เจ้าคันนี้แหมหายไปหลาย อี พี เลยนะฮะรถเก๋งติดโทโบแล้วมีแรมข้างหน้า ความเร็วจี๊ดถึงใจใครๆก็ว่าเด็ดนะ ดู ป้องอุ้ย ชนแบบ งอไปเลยสิคะ เออเกี่ยวต้นไม้เบาๆคือเอาเรื่องเทวะ นี่ฮะรถติด speed boost แบบไม่มีแรมนะฮะใส่ทบ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเวนผมเป็นแม่แม่เลยโอ้โห ท่านผู้ชม slow motion แบนไปเรียบร้อยเดี๋ยวกันโอ้โหผิดอันนะเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวอ้วกแตกกันนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนโทโบก่อนแล้วดูโทโบมันสวนทางกัน อ่ะเอาใหม่ฮะนี่เดี๋ยวจะเป็นโทโบแบบคู่แล้วนะฮะเออแรงมากนะท่านผู้ชมครับจำคันนี้กันได้ไหมฮะคือแบบมองไม่ทันอ่ะถ้ามองภาพปกตินะฮะดูฮะโอ้โหเป็นไง โอ้โหโอ้โห อุ้ยนี่ขนาด slow motion ยังมองไม่ทันเลยฮะ เร็วมาก ขอแบบไม่ slow motion รอบหนึ่งครับ ไปฮะโอ้โหนี่มันกดโทโบทีแล้วโอ้โหคว้า <laughs> ภาพสต็อกจึ๊กเลยอะความเร็วก็เก้าร้อยกว่าแล้วก็จึ๊กเลยฮะ โอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากฮะ แม่ สุดยอด ลืมไม่ได้นะฮะคันนี้สายจี๊ดแห่งช่อง Feeling Rock หนึ่งเก้าหนึ่งเลยฮะแหม ผมชอบคันนี้มากผมรู้สึกหลงรักคันนี้เหลือเกินนะฮะ เอ้ย คันที่คุณก็รู้ว่ามันคืออะไร โคตรสวยอุ้ย ไฟลุกโชติช่วงชัชวานะ แม่ เน่าเรื่องเนี้ยวะ ปูมาล่าวันฮะโอ้โหรอบนี้มา เตี้ยซะด้วยมึงเฮ้ยชนทีน่าจะเละฮะ ไปแล้วเว้ยความเร็วสองร้อยฮะ โอ้โหจะสามร้อยไหมเนี่ย ล้อหน้าถึงก็หายไปเลยฮะ เอาละฮะท่านผู้ชมฮะรอบนี้น่าสนุกครับเป็นรถกระบะนะฮะเดี๋ยวแบกรถบ้านไปด้วยนี่ติดโทโบ เนี่ยแล้วก็มีเป็นรถตำรวจนะครับมีคนจับคลอจับข้างในด้วยมาดูกันฮะมันจะเป็นยังไงโอ้โหเร็วมาก ลากไวมากฮะ เอาละโอ้โหบ้านบ้านหนึ่งก็สายบ้านหนึ่งก็สายเฮ้ยเออเออเฮ้ย โอ้ยมันเวียง โอ้ โคตรสวย ภาพสวยมาก โอ้โหเออเออ เฮ้ยผมว่าอันนี้น่าสนใจ อี พี ต่อไปท่านผู้ชมอยากดูแบบนี้ไหมครับแบบว่าเอารถกระบะหรือรถบรรทุกนะฮะมาลากสิ่งของอีกสิ่งของหรือแล้วผมเอารถมันรถอะไรก็ได้นะฮะวางไว้ที่บรรทุกแล้ววิ่งผ่าน ไอ้ต้นไม้เนี่ยนะฮะแล้วมาดูกันจังหวะที่มันกระโดดนะฮะกระโดดแล้วมันจะแบบว่าสวิงไปไกลแค่ไหนใครอยากดูแบบนี้ครับคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับว่าอยากดูเดี๋ยว อี พี หน้าจัดให้นะฮะกับการที่แบบ แหมรถเชื่อมพ่วงนะมัน อี พี ที่ผมไม่ได้เล่นเชื่อมพ่วงเลยนะฮะเดี๋ยว อี พี หน้าผมคิดว่าน่าจะลองเชื่อมพ่วงดูน่าจะสนุกนะฮะเล่นแบบเชื่อมพ่วงนะครับท่านผู้ชมฮะอยากดูคอมเมนต์มานะฮะและที่สำคัญกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำต่อใน อี พี หน้านะฮะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ